ตื่นเช้าแล้วออกกำลังกายนะคะ ก็จะรู้สึกล้าเป็นพิเศษ แต่พอดื่มแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าคลายความล้าความเหนื่อยได้ดีมากๆเลยค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาออกกำลังกายรับวันใหม่ค่ะ ด้วย 10 ท่าง่ายๆนะคะ แถมใช้เวลาไม่นาน แต่ปลุกพลังแล้วก็เบิร์นได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยนะคะ มาเริ่มออกกำลังกายกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะจะเป็น side step นะคะ ไปข้างๆแบบนี้พร้อมกับ shoulder press นี้นะคะเริ่มเลยค่ะ ท่านี้นะคะจะย่อเข่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เวลาเราดันแขนขึ้นไปเนี่ยให้ติดกับหูของเราเลยนะคะ หายใจออกตอนที่เราก้าวไปข้างๆค่ะ ย่อตัวไว้นะคะ ท่าละ 30 วินาที พัก 10 วินาที ทั้ง 10 ท่าเลยนะคะ ย่อไว้ค่ะ อีกแค่ 10 วิ คลิปนี้นะคะ เหมาะกับที่เราจะสามารถเบิร์นออกกำลังกายทำได้ทุกเช้าเลยค่ะ โอเค เปลี่ยนฝั่งค่ะ มาฝั่งขวากันบ้างนะคะ เหมือนเดิมเลย ย่อตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ก้าวขาไปข้างๆ มือของเรานะคะกำหมัดไว้แน่นเลย จากนั้นนะคะ ไปเลยค่ะ เยี่ยม ท่านี้นะคะ เป็นการกระชับในส่วนของหัวไหล่ค่ะ ต้นแขน เป็นการ warm up ไปในตัวด้วยนะคะ หัวเข่าของเราค่ะ ก้าวไปนะคะ ข้างๆ ท่าวันนี้ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากนะคะ แต่บอกเลยว่าเหงื่อซึมแน่นอน 5 4 3 2 1 เยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำท่า jumping jack นั่นเองนะคะ ท่านี้เป็นท่ากระโดดตบนะคะ ที่หลายคนก็น่าจะเคยทำแล้วเนาะ ถ้าใครกระโดดไม่ได้นะคะ คุณสามารถที่จะก้าวไปข้างๆ แล้วก็เปิดได้เลย แต่ถ้าใครที่ทำได้ ก็กระโดดไปด้วยกันนะคะ เราจะลงแค่ปลายเท้านะคะ ท่านี้ รู้สึกถึงการเบิร์นหรือยัง ท่าง่ายนะคะ แต่เบิร์นหนักเลย เยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นท่า butt kick ค่ะ เตะไปข้างหลังนะคะ โดยที่แขนของเรานะคะ เปิดไปด้วย ประมาณนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ไป ไป เปิดแขนไปข้างหลัง ขนานไปกับพื้นนะคะ ท่านี้นะคะ ถ้าอยากให้เบิร์นมากขึ้น สามารถที่จะเพิ่มจังหวะค่ะ ให้มันไวขึ้นนะคะ เยี่ยมไปเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ คลิกไป 2 ครั้งนะคะ double ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเตะซ้ายขวาเลยนะคะ ขวาก็เหมือนกัน เตะไป 2 ทีค่ะ สลับข้าง เยี่ยม ถ้าเราเริ่มคล่องแล้วนะคะ อาจจะ ทำไวขึ้นค่ะ อย่าลืมในเรื่องของการหายใจนะคะ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาด เพราะเราจะทำได้ไม่นานค่ะ เตะค่ะอีกแค่ไม่กี่ทีจะเสร็จแล้ว โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่า high knee crunch ค่ะ ท่านี้นะคะ ดึงเข่าขึ้นมา อย่างนี้นะคะ crunch เราจะงอตัวนะคะ high knee crunch ซ้ายขวากันไปเลย อย่างนี้นะคะ การที่เราบิดตัวเล็กน้อยแบบนี้นะคะ จะทำให้เราโดนในส่วนของหน้าท้องข้างๆด้วย ดึงเข่าขึ้นมาสูงๆเลยค่ะ อีกแค่9วินะคะ ผ่านไปไวมากค่ะแต่ละท่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่า squat tap นั่นเองนะคะ ท่านี้เราจะทำท่า ลงไปนะคะ แท็บซ้ายขวา แบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย เวลาลงนะคะ ปลายเท้าของเราชี้ไป 45 องศา เหมือนกับเข่าของเราเลย นั่งลงไปเหมือนเราจะนั่งเก้าอี้นะคะ หายใจออกตอนที่เราดันตัวของเราขึ้นมาค่ะ อีก 10 วินาทีค่ะ เยี่ยมเลย ต่อไปนะคะ 180 ค่ะ องศาสควอตนะคะ ท่านี้ ไป มาข้างหน้า ถอยไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ หันซ้ายขวาค่ะ 180 องศานะคะ โห ท่านี้เบิร์นดีมากค่ะ ขากับก้น รู้สึกได้เลย สู้ๆ ลงไป สุดท้ายค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นท่า side to side squat นะคะ เราจะมาข้างหน้านะคะ 1 แล้วก็ถอยไปข้างหลัง 2 แบบนี้นะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ ย่อไว้นะคะ ซ้ายขวา ทิ้งตัวลงไป ท่านี้นะคะ เป็นท่ารองสุดท้ายของเราในวันนี้แล้ว อีก10วิสู้ๆย่อไว้นะ อย่าขึ้นมานะ โอ้โห เมื่อยไหมคะ สุดๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ท่าซูโม่นะคะ ซูโม่ก็คือเราจะต้องเปิดขา 45 องศานะคะ ลงไปค่ะ punch punch 2 ที ลงไป punch punch 2 ที มุมข้าง ลงไป punch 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 ชกมาข้างหน้านะคะ ซ้ายขวากันไปเลย ชกไวๆค่ะ ปุ๊บปุ๊บขึ้น ปุ๊บปุ๊บขึ้น เยี่ยมเลยค่ะ สุดยอดนะคะ ท่านี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งมากเลย ดาวมีทริคคลายความล้าหลังออกกำลังกายมาฝากค่ะ นั่นก็คือดาวจะดื่มเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะ เพื่อช่วยบูสต์พลังให้พร้อมไปลุยกิจกรรมอื่นๆ ต่อได้ทั้งวันเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเราตื่นเช้าแล้วออกกำลังกายนะคะ ก็จะรู้สึกล้าเป็นพิเศษ แต่พอดื่มแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าคลายความล้าความเหนื่อยได้ดีมากๆเลยค่ะ และยังดูดซึมแล้วก็ย่อยง่ายอีกด้วยนะคะ ก็หลังออกกำลังกายอย่าลืมลองดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดกันดูนะคะ